พริกไทยตราไร่ทิพย์
ไอเดียแจ๋วๆวันนี้นะคะเป็นไอเดียที่เกิดจากการอ่านหนังสือนิทานนะคะอย่างสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดนะคะจนได้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์สวยๆเป็นเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะคะโดยเฉพาะคอนโดสำหรับคนรุ่นใหม่ไปติดตามแจ๋วพารวยค่ะ เจ้าของไอเดียก็คือน้องลลิตามณีรัตนพรนะคะสาวน้อยเจ้าของเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ Whoop ค่ะบอกว่าที่มาของผลงานนี้นะคะสืบเนื่องมาจากว่าที่บ้านเนี่ยทำงานโรงงานเฟอร์นิเจอร์ส่งขายในประเทศมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วพอเรียนจบก็อยากจะผลิตเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นผลงานของตัวเองแล้วก็แตกต่างจากท้องตลาดนะคะอาศัยความรู้ในเรื่องการออกแบบดีไซน์ของพี่สาวแล้วก็ความรู้ด้านการตลาดของตนเองมาลงมือสร้างแบรนด์ของตัวเองค่ะพร้อมลงมือผลิตสินค้าชุดแรกโดย เริ่มจากความประทับใจในวัยเด็กนะคะที่ชอบอ่านหนังสือนิทานนะคะสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดแล้วในตอนหนึ่งมีกวางวิ่งชนเสื้อผ้ากระจุยกระจายมีเสื้อผ้าบางชิ้นเนี่ยไปติดกับเขากวางจนกลายเป็นงานชิ้นแรกนะคะก็คือชุดแขวนข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เป็นงานไม้ผสมเหล็กที่มีลักษณะคล้ายกับเขากวางพร้อมกันลงสีแดงสีเขียวเหลืองนะคะเพื่อความสะดุดตาในเรื่องของห้องแต่งตัวนั่นเองค่ะจากสัตว์ตัวแรกในงานเฟอร์นิเจอร์เธอสร้างผลงานอีกชิ้นนะคะก็มาจากแมงกระพรุนนั่นเองนะคะซึ่งถือว่าเป็นสัตว์เล็กๆน่ารักอยู่ในท้องทะเลลึกก็ทำออกมาเป็นโคมไฟผ้านะคะแล้วก็มีลูกเล่นคือสามารถที่จะเสียบปากกาหรือว่าเก็บโทรศัพท์มือถือได้ในขณะใช้งานหลายคนถามว่าแล้วไม่ร้อนเหรอ ด้วยความที่ว่าตัวบุโคมไฟนั้นเป็นผ้านะคะก็ไม่ร้อนแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงค่ะช่องทางการจำหน่ายนะคะก็ขายผ่าน Facebook อย่างเดียวแล้วก็ไปตามงานแสดงสินค้าล่าสุดไปงานบ้านและสวนแฟร์ก็ปรากฏว่าได้รับออเดอร์กลับมามากมายเหลือเกินนะคะใครสนใจยังมีงานอื่นๆด้วยสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ใน Facebook ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ฮูป ดอท อีส ดอท โฮม นะคะหรือสอบถามเพิ่มเติมง่ายกว่าที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม แปด หก แปด สาม แปด นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม แปด หก แปด สาม แปด นะคะบางทีความประทับใจในวัยเด็กมันก็สามารถสรรสร้างนะคะเติมแต่งไอเดียดีๆแล้วสร้างออกเป็นชิ้นงานให้เรารวยได้นะคะ
ค่ะ เริ่มจากจินตนาการด้วยนะคะเสื้อผ้าวันนี้จากอัญญาแพติมาอยู่ใต้ลิโดและเครื่องประดับมิสพริตตี้สยามสแควร์ซอยสองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเรา
แจ๋ว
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 ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ โปรโมทว่าอะไรครับ